สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงผู้ปกครองนักเรียน และผู้ติดตามกวดวิชาเอมสคูลทุกท่านนะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้ร่วมกันสร้าง community ที่อบอุ่น น่ารัก งดงาม เป็นพื้นที่แห่งความรู้ แบ่งปันข้อมูล ช่วยกันชี้ทางให้เด็กๆของเรา ได้มีข้อมูลในการตัดสินใจใช้ เพื่อเลือกโรงเรียนที่ไม่ใช่ดังที่สุด แต่เป็นโรงเรียนที่ใช่ที่สุดสำหรับการเริ่มต้นชีวิตของพวกเขา เอมสคูลรู้สึกซาบซึ้งใจ และอยากจะขอบคุณผู้ปกครองและผู้ติดตามทุกท่านที่เชื่อมั่น ร่วมเรียนรู้แลกเปลี่ยน และส่งกำลังใจให้กันเสมอมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และต่อจากนี้ไป เอมสคูลขอสัญญาว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของทุกครอบครัว ช่วยแนะนำอย่างจริงใจ และเป็นแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับเด็กๆ ในการเตรียมตัวและก้าวสู่โรงเรียนในฝันอย่างภาคภูมิใจ ขอให้ปีใหม่นี้เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จและโอกาสดีๆ สำหรับทุกครอบครัวด้วยนะคะ จากใจกวดวิชาเอมสคูล